เพราะว่าแรงบันดาลใจคือลูกชาย ลูกชายเนี่ยชอบกินปลาหมึก
คนนี้
ใช่ครับโตๆนี่เลยใช่ครับ
คนนี้เลย
อ๋อนี่
คนนี้เลย
เราก็เลยว่าเอ๊ะทำไมเด็กๆมันมีตังค์สามบาทสี่บาทจะทำยังไงกินปลาหมึกไม้หนึ่งได้
อ๋อแรงบันดาลใจเกิดมาจากลูกชาย
อ๋อพี่เอาโจทย์ตรงนี้มาตี
ใช่ครับ และอย่างเรามีเตาเตาที่บ้านน่ะน้องชายเขาเลิกขายหมูปิ้งใช่ไหม
อืม
สามบาทครับเจ็ดบาทยี่สิบครับไข่หมึกก็มีนะจ๊ะ ชอบแบบไหนเลือกใส่จานได้เลยนะครับดูอุ่นให้ครับ ถามด้วยจ้ะ ได้เลยครับสามบาทครับเจ็ดบาทยี่สิบครับ
เจ็ดไม้ยี่สิบนะ
ครับ ไข่หมึกก็มีนะจ๊ะ
นะเศรษฐกิจแบบนี้นะ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านหมึกซิ่งนะหมึกซิ่งสามบาทนะ คนนี่เต็มร้านเลยนะเดี๋ยวเข้าไปดู ในร้านกันนะพิกัดร้านนะเราอยู่ที่ เอ่อนครปฐมนะถนนคนเดินนครปฐมนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันนะครับ
สามบาทครับเจ็ดบาทยี่สิบครับไข่หมึกก็มีนะจ๊ะ
สามบาทเจ็ดไม้ยี่สิบนะนี่เดี๋ยวให้ดู เป็นอีกหนึ่งร้านขายดิบขายดีนะเดี๋ยว เราไปดูหน้าเตากันนะครับปิ้งกันไม่ได้หยุดเลยนะครับ
เรียกขอหนวดขอตับ
พ่อค้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่อันนี้หมึกไม้ละสามเหรอพี่
ครับสามบาทครับเจ็ดบาทยี่สิบครับ
เจ็ดไม้ยี่สิบนะ
ใช่ครับ
อืม
สามบาทครับเจ็ดบาทยี่สิบครับไข่หมึกก็มีนะจ๊ะ ชอบแบบไหนเลือกใส่จานได้เลยนะครับดูอุ่นให้ครับ ถามด้วยจ้ะ ได้เลยครับสามบาทครับเจ็ดบาทยี่สิบครับ
เจ็ดไม้ยี่สิบนะ
ครับ ไข่หมึกก็มีนะจ๊ะ
นะเศรษฐกิจแบบนี้นะ
ครับ
กินอย่างนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ
อันนี้ขึ้นหน้าร้านนะจ๊ะ
ไปแล้ว ล้นจานเลยนะครับ
ที่ขายอยู่หลายที่ใช่ไหมฮะ อะไรนะครับ ขายอยู่หลายที่เลยใช่ไหมฮะ
มีกี่ที่ครับ
ตอนแรกผมขายอยู่ที่นัดเครื่องบินด้วยครับ ตอนนี้นัดเครื่องบินยุบไปแล้ว
อ๋อ
ก็เลยตอนนี้เราเลยขายแค่ที่ถนนคนเดินที่เดียวครับเสาร์ใช่ครับเสาร์อาทิตย์ครับ
ที่นี่ที่เดียวนะครับ อืม
แล้วก็จะลงตามงานวัดต่างๆครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ปกติก็จะขายประจำที่ถนนคนเดินนี่แหละครับ ครับ
อืม
หลักๆเลยครับ สามบาทครับเจ็ดมายี่สิบครับใส่จานเลยนะจ๊ะเดี๋ยวอุ่นให้ครับไข่หมึกก็มีนะครับเดี๋ยวไข่หมึกให้หน้าร้านด้วย ของพี่ราดน้ำจิ้มไม่แยกไปครับ
ของผมอ่ะ
ใช่
ชิมหน้าร้านเลยพี่
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมใส่แก้วครับ ถ่ายน้ำจิ้มได้ไหมอ่ะถ่ายน้ำจิ้มไหมครับถ่ายได้นะ ไปถ่ายที่ ใช่ อุ้ยถ่ายมาก็ดีเราคนเข้ามาถ่ายเราบานเลย
แป๊บนึงนะคะ
นี่นี่นัดมาอีกช่องนะ มาไม่ใช่ไหม ครับ มีโมจิโกะหนูนี่มาตั้งแต่พี่ถ่ายอ่ะ
นี่ค่ะ
ตั้งแต่ที่เปิดนะ พี่เปิดมายาวเลย
อันนี้เป็นซีฟู้ดนะครับ
นี่เห็นตอนนัดมาแล้ว
ค่ะซีฟู้ดค่ะแล้วก็มีน้ำจิ้มหวานด้วย
เดี๋ยวใครใครจะมาอีกที่นัดมาตอนนี้
สิบไม้ค่ะ
เขาไม่ได้บอกชื่อครับแต่เขาจอง
ไปเอ่ย
เขาจองจองไว้แล้ว
จองไว้แล้วใช่ไหม
นี่นี่ของทีมงาน ราดเลยราดเลยราดเลยใส่แก้วให้เลย แต่แต่ก็ดีนะยอด
อืม
ได้ครับ
ถ่ายเอาขึ้นให้ไหมพี่เดี๋ยวถ่ายเอาขึ้นให้
อืมนี่นะยั่วๆเลยนะครับ อ๋อใส่แก้วให้อย่างนี้เลย
ค่ะ
สำหรับแบบทานเลยนะ
ค่ะ
เสียบอีกตรงไหน เสียบอีก รอกันนี่เป็นแขกเป็นแขกเลยนะ มันจะอันนี้แค่ชุด ยี่สิบเลย ใส่จานได้เลยนะครับหรือได้ครับ
โอ้โหมากันแบบแต่ละคนแบบล้นจานล้นจานเลยนะครับ
ใช่ไหมคะ สิบไม้ใช่ปะ ค่ะไม่เป็นไร
ไข่ล้วน เยอะได้เลยครับ จ้า แล้วกล่องได้เลยครับ ครับผม
เนี่ยพิกัดร้านนะถนนคนเดินนครปฐมนะ
จะเป็นหน้าร้าน
ขายดิบขายดีเลยนะครับ
สามบาทห้าสิบบาทยี่สิบครับไข่หมึกก็มีนะครับ กล่องละยี่สิบเลยครับยกเว้นไข่ดาวครับ
ราดเลยค่ะ ขออีกหน่อยได้ไหมคะ
นี่อันนี้เป็นน้ำหมักนะ อันนี้เราต้องแช่ไว้นานไหม
อ่าประมาณสามสี่ห้าทีครับ
สามสี่ห้านาที
ครับ
ฮัลโหล test one two ฟังฟังดูเพลินๆคงจะรู้เอง
นี่นะ อันนี้น้ำจิ้มพี่ทำเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับทำเองเลยจ้ะเป็น
เป็นมะนาวสดเลยนะเมื่อกี้ที่ว่านะ
ครับมะนาวแท้ๆเลยจ้ะพี่
มะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับร้านนี้นะ
ครับ สามบาทครับเจ็ดไม้ยี่สิบครับ
สามบาทเจ็ดไม้ยี่สิบนะนี่นะ
ครับไข่หมึกก็มีนะจ๊ะ เห็นน่ารัก ขอบคุณครับ
เอ็นสามไม้ค่ะ ได้เลยนะคะ
ยินดีต้อนรับนะครับสู่ถนนคนเดินนะครับพลาวดีศรีนครปฐมนะครับอันนี้เป็นอย่างที่เป็นทางการนะครับที่หม่อมหลวงปนัดดาท่านตั้งให้นะครับหรือเราเรียกกันติดปากเลยนะครับถนนคนเดินชุมชนริมคลองวัดพระงามนะครับ
สามบาทครับเจ็ดบาทยี่สิบครับหมึกย่างนะครับไข่หมึกก็มีนะจ๊ะ
ก็ เก้าขวบที่สิบสามแล้วนะครับ
ชอบแบบไหนใส่จานเลยนะครับผมให้ครับ
ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ ลูกค้าที่น่ารักด้วยไม่ลืมถนนคนเดินทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ สินค้าของเรา พ่อค้าของเราพร้อมบริการทุกๆท่านนะครับอันนี้เห็นใจเห็นใจคือ พอฝนตกในด้านหลังเนี่ยเราจะ drop ลงมานี้ drop ลงมาเลยนะครับ
นี่ย่างกันไม่ทันเลยนะพี่เนาะ
แต่ก็ยังมีร้านค้าโซนมือสองนะครับ
ครับพี่
<laughs> ขายดี
ไม่ว่าจะมี
เสียบทั้ง
มากนะ
ของกินแซมเข้าไปด้วย
เสียบทั้งวันเหมือนกันครับพี่
เสียบทั้งวันเหมือน
นะครับ
เสียบทั้งวัน
กันนะ
รองเท้ามือหนึ่งมือสองนะครับ
ตั้งแต่เช้ายันเย็นทำวันต่อวันเลยครับพี่
ของกินก็ยังอยู่กันบางร้านก็
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังสู้กันนะครับขนมจีนเจ๊เกียวก็ยังอยู่นะครับ
ปลาหมึกสดครับ ต้องทำวันต่อวันถึงจะอร่อยครับพี่
ร้านน้องแว่น
อ๋อ
ถ้าเกิดทำค้างคืนแล้วจะไม่อร่อยใช่ครับ
ร้าน ของสินค้าอาหารญี่ปุ่น
อืม
ของเรานี่ทำวันต่อวันเลย
นะครับตรงนั้นก็มีนะครับ มีหนึ่งมือสองมีนะช็อกโกแลต
นั่งตั้งแต่เช้า เสร็จปุ๊บก็มาขายเลยครับพี่
ห้าบาทไป ซื้อกันได้
เหรอ
เป็นอย่างนี้ทุกอาทิตย์ครับ
ตรงหน้าตึกนะครับ
ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย
บัวลอย
ไม่ได้พัก
นะพี่นะ
นะครับบัวลอยเต้าจิ๋วนะครับ
ได้ผ่อนเลยพี่แต่ก็
ยังมีพวก
ฮะ
สนุกดีนะครับพี่
สินค้าปีกไก่ทอดอะไรพวก
ขายดีก็สนุกอะแหละ
ใช่ครับ
นี้มีอยู่ที่นั่นหมดทุกอย่างด้านหลังก็ยังมีนะครับส่วนหน้ากลางปกตินะครับพร้อมลุยกันนะครับก็จะมีพ่องพ่องด้วยใช้ว่าพ่อง บางร้านค้านะครับ ก็ฝากขอบคุณคุณลูกค้าที่น่ารักด้วยนะครับ
พี่เตรียมไม้ ละสามบาทไว้กี่ไม้พี่ วันนี้เอามาพันไม้ครับ
พันไม้
ครับพี่ ผมเสียบทั้งวันนะพี่พันไม้อะ
<laughs> นี่นะ พันไม้เลยนะ
ครับ ครับพี่ แล้วก็ยังไม่รวมอย่างอื่นนะ ตั้งแต่ลงเนี่ยดีมากๆครับ ยอดผมเนี่ยทะลุเลย
ใช่ไหม
ทะลุเป้าไปเยอะมากเลย
ใช่ครับพี่
แบบนี้ถ้าเกิดมีคนดูนะฮะ เอฟ ซี เขาอยากจะมาขอซื้อสูตรพี่พี่เห็นว่าไงฮะ
เอ่อน่าจะเป็นช่วงหลังปีใหม่ไปแล้วครับพี่
ช่วงหลังปีใหม่
ใช่ครับผมจะขายเป็นไทยนะพี่ เพราะว่ามีคนสนใจเยอะมากครับ
แต่ว่าตอนนี้กำลังจัดการอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับจัดการอยู่ครับ ทั้งด้านลิขสิทธิ์ด้านขนส่งอะไรเงี้ยพี่ผมกำลังทำอยู่ครับ
แน่นอนเจอกันแน่นะหลังปีใหม่นะฮะ แฟรนไชส์หมึกซิ่งสาม
เพราะว่าแรงบันดาลใจคือลูกชาย ลูกชายเนี่ยชอบกินปลาหมึก
คนนี้
ใช่ครับ
คนนี้เลย
อ๋อนี่
เราก็เลยว่าเอ๊ะทำไมเด็กๆมันมีตังค์สามบาทสี่บาทจะทำยังไงกินปลาหมึกไม้ถึงได้
อ๋อแรงบันดาลใจเกิดมาจากลูกชาย
ใช่ครับ และอย่างเรามีเตาเตาที่บ้านน่ะน้องชายเขาเลิกขายหมูปิ้งใช่ไหมเราก็ให้ให้เกิดประโยชน์ลองมาขายปลาหมึกดูวันแรกนี่ผมขายได้สามร้อยไม้ผมดีใจมากเลยนะ
ไม้ละสามบาทสาม
ใช่ครับ
ไม้
ดีใจมากเลยเพราะหลังๆนี่มันทะลุไปแล้ว
ผมเห็นสายตาของพี่ดูแล้วยิ้มเบิกมากเลยนะ
ครับ
ก่อนนี้แค่ไม้ละสามบาทกับแค่ไข่ปลาหมึกแค่สองอย่างแค่นั้น
เหรอ
ค่ะเป็นร้านแบบมีสองถาด
แล้ว
อ่า
แล้วช่วงแรกขายที่ไหนฮะ
ขาย
ช่วงแรกนี่ขายตามตลาดนัดครับ
ตลาดนัดเลย
ใช่ครับแล้วก็มาที่ถนนคนเดินนะครับพี่เปียกประธานชุมชนนะครับ
ครับ
ก็ใจดีครับให้เราลงขายแรกๆก็ได้ลงแค่วันอาทิตย์วันหลังๆเราก็ได้ลงตลอดเลยเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
ประธานชุมชนที่นี่ใจดีมากครับ
ยังไงก็มาเจอพี่ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ใช่
ตอนเย็นตลาดคนเดินจังหวัดนครปฐม
เสาร์กับอาทิตย์เนาะ
ใช่ครับพี่หลักๆเลยนะครับ
เพื่อนๆที่สนใจอยากจะซื้อแฟรนไชส์นะครับหลังปีใหม่นะฮะทุกคน
ติดตามในเพจได้นะครับ
ติดตามในเพจพี่เขาจะมี
เพจเพจอะไรครับหมึกซิ่งเนาะหมึกซิ่งสามบาทเลยนะครับ
ชื่อตรงตัวเลยครับหมึกซิ่งสามบาทครับขอสามบาท
เชิญชวนลูกค้ามาชิมหน่อยสามสามสองหนึ่ง
ครับสามบาทครับเจ็ดไม้ยี่สิบครับชอบแบบไหนเลือกใส่จานเลยนะครับดูดให้ครับไข่หมึกก็มีนะจ๊ะอันนี้ราดน้ำจิ้มไปแยกไปจ้ะราดเลยนะครับเอาไม่แห้งนะฮะ
ราดเลยนะไม่ใช่ราดลีนะ
ครับ ตัวหั่นไปเลยนะ
หัวเราะแต่ผม
อันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ว่าราคาสามบาทคุณภาพจะลดลงไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับ
นี่หมึกสดๆเด้งๆเลยนะ
พี่พ่อค้าภูมิใจมากว่าใช้มะนาวแท้เลยนะครับใช้มะนาวแท้นะครับก็มีราคาเริ่มต้นสามบาทนะครับแล้วก็สูงสุดของร้านก็คือห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทจะเป็นหมึกตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้นะครับ
หมึกกล้วยครับ
อันนี้ประธานชุมชนครับตรงนี้
ใช่ครับคนที่ร้องเพลงเมื่อกี้เลยครับ
เอาร้องใหม่ครับ <laughs> ขอขอถูกตัว
ใช่ครับประธานชุมชนครับ
ขอทุกคน สุดยอดเลย
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามเดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากเพจหมึกซิ่งสามบาทด้วยนะครับ สามบาทครับ